สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมเมอร์นะครับวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง McOat นั่นเองสำหรับวันนี้เราเปลี่ยนแนวเกมนิดนึงนะฮะมาอยู่ในเกม Perfect World VNG นั่นเองนะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าเกมนี้เพิ่งเปิดได้สดๆร้อนๆเลยนะครับผม ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ประสบความสำเร็จมาแล้วนะครับในต่างแดนเรานั่นเองนะครับผมแล้วก็เกมนี้เป็นเกมแนว MMORPG นั่นเองนะครับเป็น Open World ด้วยนะต้องบอกว่า ความสนุกเพียงใดเราเข้าไปดูกันในเกมเลยดีกว่านะครับตอนนี้ก็ขอเลือกเป็นเซิร์ฟเวอร์ 5 แล้วกันฮะ ก่อนอื่นเราจะเข้าเกมนะครับเขาจะให้เราสร้างตัวละครใช่ไหมฮะตอนนี้ผมก็ ขออธิบายตัวละครแล้วกันมีกี่เผ่านะครับไปดูกัน
ลูกโทเทม เลือกเผ่าที่ท่านต้องการเข้า
จะมีด้วยกัน 3 เผ่าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เอลฟ์หรือว่าอันเชมนะครับก็ไปดูมนุษย์กันดีกว่านะ ก็จะมีทั้งเพศชายเพศหญิงนะครับมาดูเอฟเฟกต์เขากัน ในส่วนของเพศหญิงเนี่ยครับต้องบอกว่า damage ค่อนข้างแบบเต็มเกรดเลยนะดูได้ตรงนี้นะ และกองทัพนี่ก็ประมาณครึ่งหนึ่งความยากก็ไม่เท่าไหร่นะครับเกินครึ่งนิดนึง HP โอเคอยู่ มาดูเพศชายตัวนี้จะเป็น Blade Master นะ damage นี่ค่อนข้างน้อยกว่าตัว wizard เพศหญิงนะครับผม HP นี่ก็ใกล้เคียงกันนะกองทัพใกล้เคียงนะครับความยากนี่ค่อนข้างยากนิดนึงเกือบเต็มเกรดนะ เราไปดูเผ่าอื่นกันดีกว่า
กดลูกโทเทม
ไปดูเอลกัน
เลือกเผ่าที่ท่านต้องการเข้า
ค่อนข้างจะโหลด interface เยอะนิดนึง ตัวนี้ก็จะเห็นว่าเป็น Healing กับ Assist นะครับตัวนี้ก็ดู HP แล้วโอเค damage เกินครึ่งมาน้อยหนึ่งนะฮะแล้วก็กองทัพโอเคอยู่ความยากค่อนข้างเล่นง่ายนะตัวนี้ ก็ไปดูทางด้านผู้ชายนะครับจะเป็นหมวดของ Archer นั่นเองครับนักธนูเรา HP โอเคค่อนข้างใช้ได้อยู่นะ damage ไหวกองทัพโอเคความยาก ยากแล้วนะต้องบอกว่าต้องลองเล่นดูนะสำหรับเผ่านี้นะ
กดลูกโทเทม เลือกเผ่าที่ท่านต้องการเข้า
ไปดูอันนี้กันครับ yokai นะครับก็เป็นแม่สาวพร้อม จิ้งจอกก็คือสามารถแปลงร่างเป็นจิ้งจอกได้นะถ้าเดาไม่ผิดนะครับผม เพราะว่าในส่วนที่ผมเลือกเล่นนั้นก็จะเป็นตัวนี้นะครับเจ้าบาบาเรียน สามารถแปลงร่างเป็นพี่เสือได้นะครับตัวนี้เสือขาวนะ ก็ถ้าเราเริ่มสร้างตัวละครจะมีให้ตกแต่งมากมายนะก็ค่อยว่ากันละกันตรงนั้นใครเข้าไปเล่นก็ลองปรับเปลี่ยนดูนะครับว่าอยากให้ตัวละครเราเป็นแบบไหนนะ เราเข้าสู่เกมกันเลยดีกว่า
กดลูกโทเทม เลือกเผ่าที่ท่านต้องการเข้า
ไปครับตัวละครนี้ที่สร้างไว้อยู่นะ เอาละครับก็เข้าสู่เกมนะครับตอนนี้อยู่ที่เมืองบุพานั่นเอง ก็ค่อนข้างเล่นง่ายอยู่นะฮะตัวนี้ interface ก็มีเยอะแยะเลยนะครับตรงนี้ก็กดจิ้มไปได้เลยเนี่ยฮะทางด้าน quest หลักของเราครับมันก็จะเดินไปให้อัตโนมัตินะครับ เอ๊ะทำไมกระตุกกระตุกอ๋อเดี๋ยวเราปรับ กราฟิกให้มันเป็น smooth ดีกว่านะจะได้ดูลื่นๆหน่อยนะ ก็ไปที่ตั้งค่า คุณสมบัติก็เลือกกันเลยนะก็จะเป็นตัวนี้แล้วกันภาพจอนะครับ ตัวนี้ปรับเป็น HD ก็เดี๋ยวลองปรับมาเป็นลื่นไหลดูแล้วกัน อ้าวไม่ทันนะ คุยกัน เก็บเข้ากระเป๋าอะไร ปรับลื่นไหลดูนะครับไม่รู้ภาพจะลดลงไหมนะ มันกดนี่ครับผมแล้วไปที่อัปเกรดนะครับ
ลุงจะช่วยพวกเราหลอม ครั้งนี้ก็หลอมอาวุธเสร็จแล้ว
โอเคครับผม
ถ้าสำเร็จ อุปกรณ์จะแข็งแกร่งขึ้น ยินดีด้วยหลอมสำเร็จ อุปกรณ์ของเจ้าแกร่งขึ้นมากแล้ว
ตามนั้นครับผม ลุงนะ ก็ค่อนข้าง พอปรับเป็นลื่นไหลนะภาพก็ ระดับมันก็ลดลงนิดนึงนะลองสังเกตดู ลดลงเยอะ มีดำน้ำด้วยนะ เดี๋ยวลองปรับกลับเลยนะ ภาพจอปรับเป็น HD นะ ยังไง ลองกล้องดูนะ ภาพในเกมนี่ค่อนข้างสวยกันเลยทีเดียวนะก็สามารถลอง โหลดมาเล่นได้นะ คิดว่าสเปคมือถือสมัยนี้น่าจะเล่นได้นะ ไปเรื่อยๆจับขึ้นครับ
โนมัติ
สอนให้เราทำตาม quest ต่างๆนะครับผม เฮ้ยทำไมกระตุกค้างเอ๊ะแปลกๆนะฮะ ก็ ช้านิดนึงนะใจเย็นๆนะเพื่อน เกมแนวนี้ก็ส่วนมากก็จะประมาณนี้แหละครับผมทำตาม quest เนื้อเรื่องไปนะ แล้วก็ทางด้านกราฟิกนะครับผมว่ามันจะสวยงาม เหมาะที่เราจะเล่นหรือเปล่านะ แต่โดยรวมแล้วนี่ผมว่าให้ผ่านนะ เพลงประกอบนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นภาพภายในเกมนะแล้วก็ความลื่นไหลความเสถียรของเกมเรามาดู ทางด้านพวก skill อะไรนี้กันดีกว่านะผมว่าน่าจะถึงเวลามันแล้วล่ะ นะเดินตามไปก่อน แล้วยังไงไอ้อ้วนเดินหนีไปแล้วนะตามไม่ทันนะ มาตาม quest เนื้อเรื่องเจอใครล่ะเจอศพไม่ทราบชื่อนะฮะไม่ใช่นะฮะ นั่นเป็นน้องเอลนะเด็กหญิงบาดเจ็บไปดูกัน ไปคุยสิ ถ้าเจ็บช่วยด้วยแล้วยังไงเกิดอะไรขึ้น monster ตัวใหญ่น่ากลัวมากเอาละครับเต็มตัวฮะ เราก็ช่วยเหลือเด็กหญิงคนนี้เลยดีกว่านะไปแล้วอุ้มแล้วไปยังเขตปลอดภัยนะ ปรับมุมกล้องหน่อย แค่นี้
กดที่ตามรอยภารกิจ
ไอเรานึกว่าจะเหนือสู้
ค้นหาเป้าหมายถัดไปโดยอัตโนมัติ
ยังไงฮะ ครับเข้าสู่ฉากต่อสู้สักทีฮะเอายังอีกเหรอ ไปสังหารมารแขนเหล็กนะ เมื่อไหร่จะได้สู้ มาแล้วครับมารแขนเหล็กนะฮะ คือเจ้าอ้วนเมื่อกี้แน่เลยเดี๋ยวมันวิ่งหนีเรา ไปลุย skill ไปแล้วครับ กระโดดด้วยนะกระโดดแล้วใช้ skill ดีกว่า มันไปไหนแล้วไอ้อ้วน อ้าวโหมันโดดอยู่บนหัวเรานะยังไงเนี่ย ไปทุบไป กล้องนี้ไม่ชัดนะ ทุบไปที ควงสว่านไปครับจังหวะนี้นะ เลือดมันใกล้หมดแล้วยังไงฮะเปลี่ยนมุมกล้องอีกนิดนะ ท่านี้ไปทุบไปอีกทีครับผมยังไงฮะล่วงแล้วครับผม ได้อุปกรณ์ใหม่ครับมาใส่ไปแล้วเรียบร้อยครับผม ท้าดวลสำเร็จแล้วยังไงต่อ ก็มุดกลับมาครับผม
กดที่ตามรอยภารกิจ ค้นหาเป้าหมายถัดไปโดยอัตโนมัติ
นะฮะตามรอยต่อไปฮะ ก็พูดคุยไป บำเพ็ญอีกนะ ต้องไปทำความดีอีกแล้วนะ
กดที่ตามรอยภารกิจ ค้นหาเป้าหมายถัดไปโดยอัตโนมัติ
ตัวนี้กดเพิ่มเลยครับอ้าวไม่ทันอีกนะ คุยกับท่านปู่ฤาษีโอ้โหไม่กอด โอเคดีไหม
กดที่ตามรอยภารกิจ ค้นหาเป้าหมายถัดไปโดยอัตโนมัติ
คุยกับใครอะไร ทดสอบใต้น้ำอีกแล้วนะ เจอรูปปั้นนะครับ ได้บูอีกแล้ว ทุบกันใต้น้ำนี่แหละเอาให้มันรู้ไปมา ต่ำ ต่ำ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 ต้องบอกว่าตัวนี้มันเป็นสายแทงนะไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ครับ เสียงน้ำไหลเลย รวมนะรวม เอามันจบเลยนี่หว่าเฟสเรานี่ไม่มีอะไรนะ ก็ทุบเข้าไปใน ไปครับ ไว้นะ ครับเราก็ไปหาท่านปู่ฤาษีต่อนะ
กดที่ตามรอยภารกิจ ค้นหาเป้าหมายถัดไปโดยอัตโนมัติ
อย่ากระตุกสิครับ ใจคอไม่ค่อยดี ครับเจอหัวจี ปู่ฤาษี ยังไงฮะ เห็นประกอบไปไหนครับ กดข้ามเลยแล้วกันนะ ไปครับไปบู๊กันอีกรอบนะแล้วเราก็จะจากกันที่ตรงนี้แล้วกันนะไหนๆก็นานแล้วคลิปนี้ ไม่อยากให้ยืดเยื้อ เจอผู้ส่ง เอาละครับ เฮ้ย นี่มันอะไรนี่ ม้าหัวขาด ตัวอะไรนักฆ่าอัศวินวิญญาณไล่หัวโมโห ไปฮะข้าม ไปครับจัดการ ตับไปก่อนครับดวงก่อนเอาตัวรอดก่อน ตามด้วย skill คอนครับผมโอ้ยไม่ทันนะ โดดหลบไม่ได้ครับจังหวะนี้ วิ่งกันอยู่ตรงนี้ หนีออกมาก่อนครับ ตับเข้าไปฮะคอนอีกทีครับ วงไปวงไป ตับไปฮะหนีหนีหนี วิ่ง ยังไงครับกระโดดป้าบหนีหลบไม่พ้น วงครับวงจังหวะนี้ครับไม่รู้จะทำอะไรฮะควงไปก่อนครับผม skill ตอนนี้ก็ยังมีล็อกอยู่อีกหนึ่งอันนะต้องรีบปลดล็อกนะครับ โอ้โดนไปครับจังหวะนี้ จะท่วง เรียบร้อยครับผม ได้เกาะที่สองนะครับ ได้อะไรค้อนยังใส่ไม่ได้แน่เลย โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับถ้าพูดผิดพลาดการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้นะครับที่สำคัญนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดถูกใจกดติดตามนะเป็นกำลังใจครับผมMcOat
กดที่ตามรอยภารกิจ ค้นหาเป้าหมายถัดไปโดยอัตโนมัติ
ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ไปละฮะ